สวัสดีครับ วันนี้คุณกุ้งเดินทางลุกจากไหนมาครับ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่กะมีอาการเจ็บตรงไหน
ตรงเอวร้าวลงสะโพก
อ๋อ อ๋อ หมอว่าเป็นอะไรอย่างครับ
หมอนรองกระดูกค่ะ
หมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะเป็นมาเมินหรือยังครับ
สองเดือนกว่า
อ๋อสองเดือนกว่าครับ แล้วก็อ่าตอนนี้ที่เรามามันมันหนักขนาดไหน มันเนี้ยอย่างบ่ได้ห้อง <laughs> ดิ้นบ่ได้เลยกะเวลานอนเวลาจะพลิกเวลาจะอย่างมันดิ้นได้เนาะ
ดิ้นบ่ได้ ค่ะ ค่ะมันยาก
มันจะเล่าเนาะ
จ้ะ
เดินเนาะเดินได้ก็
เดินได้ค่ะ
เดินได้อ๋อโอเคแล้วหลังจากมาเนี้ยมันเบาขึ้นก็ครับ
เบาขึ้นค่ะ
กะเบาขึ้นนักก็
จะดีกว่าเดิมจะเอาค่ะ
ดีกว่าเดิมจนนักรู้สึกได้เนาะ
เจ้า
ครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปกดจุดกดเจ็บเพิ่มเนาะถ้ามันหายระบมก็จดกดจุดกดเจ็บเพิ่ม
ได้ จ้ะ
แล้วก็ก็ว่าถ้าปวดก็กดได้เลยเนาะแล้วก็บริหารตัวเก่าบ่อยๆเนอะ
เจ้า
ใส่สายรัดไว้เวลาเราจะต้องเดินทางต้องเดินต้องเคลื่อนไหวต้องยกของอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
ระมัดระวังท่าทางเนาะ
จ้ะ
เลี่ยงการก้มการยกของหนักเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเก็บอาการทำสองข้างเนาะ
เจ้า
วันนี้พอใจการรักษาปะครับ
พอใจค่ะ
พอใจเนาะอ่ะ
ค่ะ
เดินทางกลับปลอดภัยเนอะ
เจ้า
<laughs> ครับสวัสดีครับ